สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวมา ไลฟ์บอนนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้ามาประมาณเก้าโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าแมวจะพาแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ น่าจะหมอน่าจะไปคว้านหรือจะไปตัดเนื้อออกก็ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มาแจ้งข่าวนะคะหรืออ่า ซึ่งใบช้ำฉาของป้าแมวป้าแมวขออ่าท่านที่ยังไม่ได้รับนะคะ หรืออาจจะยังไม่ถึงก็ได้ แต่ที่สั่งมาใหม่ล่าสุดวันเมื่อวานนี้นะคะ หรือวันก่อนเนี้ยป้าแมวขอตากก่อนนะคะ เอฟ ซี ตากก่อน ตากให้มันแห้งสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าฝนบ้านป้าแมวตก แล้ววันก่อนน้ำก็ท่วมนะคะ ท่วมฝั่งตลาดบ้านป้าแมวเนาะป้าแมวก็ขอชี้แจงตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าได้รับบอนสีเอได้รับใบช้ำฉาจากป้าแมวทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีนะคะ ราคาถูกๆมาแบ่งปันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวขอคลิปนี้ขออีกคลิปหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ขอเป็นการโอนค่ะ เพื่อป้าแมวก็ไม่รู้ว่าแม่ป้าแมวจะได้นอนโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะ ขอเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ถ้าท่านปลายทางก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะ เผื่อท่านอยู่ห่างไกลเนาะโอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะป้าแมวก็ยินดีนะคะ คือโทรมาคุยกับป้าแมวก็ได้นะคะ แต่ป้าแมวก็ขอความสะดวกช่วยป้าแมวสักหน่อยนะคะ เอฟ ซี วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีชายชนตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ป้ายแบบนี้นะคะ ราคากระถางละห้าสิบบาทค่ะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี นี่นะคะ เบอร์โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ ถ้าป้าแมวยังไม่ได้รับสายป้าแมวก็อยู่โรงพยาบาล แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้รับสายทุกท่านนะคะ วันนี้ไม่ได้วิ่งออกไปไหนเลยนะคะพาแม่ไปโรงพยาบาลก็ป้าแมวกับป้าเขียววันนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะป้าเขียวก็พาพ่อไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ก็จะอยู่โรงพยาบาลทั้งป้าแมวและป้าเขียวนะคะ ก็จะกลับมาก็ประมาณสามโมงหรือสามโมงเย็นหรืออะไรเราไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลเขาคนเยอะไหมเราต้องไปนั่งรอคิวนะคะ เอฟ ซี นะอ่ะชายชนป้าแมวนะคะ นี่นะคะ ป้ายแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกกระถางนะคะ มีประมาณสิบกระถางค่ะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะนพเก้าค่ะ เอฟ ซี มีกระถางเดียวค่ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เจ้าจักรพรรดินะคะห้าสิบบาท พรเจ้าสัวไปห้าสิบบาทค่ะ เมืองนครชุมนะคะ มีต้นเดียวป้าแมวให้ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นไม้สร้างหัวแล้วค่ะ เอฟ ซี สวยมากนะคะ มีมากระถางเดียวจ้ะชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวป้าแมวนึกก่อนอ่า เป็นตระกูลยักษ์นะคะ เป็นตระกูลยักษ์เอาไปห้าสิบบาทค่ะ ยักษ์สุรพัฒน์นะคะ ยักษ์สุรพัฒน์มีกระถางเดียวค่ะห้าสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะสนิทจันขาวเหลือหนึ่งกระถางค่ะเก้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ นินอายาลาค่ะ นินอายาลาเวลาโตขึ้นมาจะกัดสีสวยมากนะคะ นินอายาลาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นางยักษ์สุชาดานะคะ สุชาดา ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ ขอร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มหาดไทยค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ชายชนในกระถางนี้นะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้ นี่นะคะหลอดใหม่มากระแดงแล้วนะนี่นะคะหลอดใหม่มากระแดงแล้วมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี มีสองต้นเนาะ สองต้นนะคะป้าแมวขออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้มีต้นเดียวก็ขอหนึ่งร้อยบาทเท่ากันจ้ะไซส์ใหญ่แล้วอับสรสวรรค์นะคะในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี พรหมพิมานนะคะในกระถางนี้เป็นไม้สร้างหัวหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ได้ไปถึง สี่ต้นนะคะสี่ต้นสี่ต้นนะคะขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางนี้มีกี่ต้น กระถางนี้มีสามต้นค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่ากันจ้ะ หลวงพ่อพูนมีมาเหลือสองกระถางค่ะ เอฟ ซี เอาไปกระถางละเก้าสิบบาทนะคะกระถางหนึ่งมีสองต้นจ้ะนะคะหลวงพ่อพูนโตมากัดสีสวยมากค่ะกระถางละเก้าสิบบาท เท้าลำไพค่ะ อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ เท้าลำไพ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ สีคุณปื้มค่ะ เอาไปเก้าสิบบาทจ้ะ มหาเศรษฐีค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ฟอร์มกอละหนึ่งร้อยบาทจ้ะมหาเศรษฐี เวลาโตมาเขาจะสวยมากนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ พันดาวนะคะในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะหนึ่งร้อยบาท กวนอูนะคะเป็นฟอร์มกอค่ะ อ่ากวนอูอันนี้มีหนุมานปนไปด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอนี้ป้าแมวขออยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะกวนอูจ้ะ หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ เอฟ ซี จะออกเป็นใบชมพูนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ส่วนดารานพรัตน์ของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะ ป้ายทุกใบสวยทุกใบนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่งนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยจ้ะป้าแมวก็หยิบเลือกให้นะแต่ป้ายทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่จ้ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะดารานพรัตน์นะคะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะอันนี้จะออกเป็นดาราหน้าออกจะดำๆนะคะแต่ป้ายทุกใบนะคะโหลดใหม่มาแล้วเนาะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่ค่ะดารานพรัตน์จ้ะหนึ่งร้อยบาททุกกระถางค่ะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทรหาป้าแมวได้นะคะ นี่นะจ๊ะสวยทุกกระถางค่ะ แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ เอฟ ซี นี่เลยนะกระถางมีสองต้นนะคะ เพชรบ้านปทุมค่ะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่ ขออยู่ที่ เอาไป ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วนะคะไซส์นี้หมดแล้วนะคะไซส์โตไซส์ใหญ่ เป็นฟอร์มกอสองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะ มีทั้งหมดสามกระถางค่ะ เอฟ ซี เพชรบ้านปทุมนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วป้าแมวพาแม่ไปหาหมอก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า